นั่น นั่นโอ้โหต้นไม้ไม่ตายแน่นอน นั่น อายพ่อไม่เอากวินฉีดต้นไม้ดิ ฉีดต้นไม้ดิลูก โอ้ ฉีดได้ป่ะต้นไม้อะ พอแล้วลูกสายมันได้แค่นี้ สายมันได้แค่นี้ ว้าว
ลากสายเก่งด้วย
<laughs> ได้แค่นี้ลูกสายมันยาวแค่นี้แหละ
อาชีพต้นไม้ดิ
โอ้ฉีดต้นไม้ลูกนู่นยายบอกฉีดต้นไม้
ฉีดต้นไม้ แน่ฉีดหญ้า ฉีดหญ้ามันงามเลย
<laughs> ฉีดทำไมอะย่า ฉีดต้นไม้ดิ
อืมแน่
ว้าย เฮ้ย
นั่นแน่ อันแน่นู่นฉีดมา
<laughs>
อ่ะฉีดมาเอาหมดแล้วนี่
เสีย เอ้ย เฮ้ยเปียก สนุกเลยสนุกเลย ไปไหนครับจะไปฉีดไหนต่อครับ ไปฉีดไหนต่อครับ ไปไหนครับ แอะ เออ มาฉีดใส่พ่อได้ไง <laughs> อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ไม่เอาลูกไม่ฉีดเข้าบ้าน
ฉีดต้นไม้
ฉีดต้นไม้นี่ลูกนี่นี่นี่ฉีดต้นไม้นี่ ฉีดต้นไม้ทางนี้ ฉีดนี่โอ้ โอ้นั่นแหละฉีดต้นไม้น่ะโอ้ โอ้ โอ้ ไม่น่าสอนให้ใช้เป็นเลย <laughs> วายสนุกเลย อุ้ย อุ้ย ระวังล้มนะ โอ้เดินระวังล้มนะ
ฉีดดิฉีดต้นไม้
ฉีดอะไรนะลูก ฉีดต้นไม้ดิต้นไม้อะข้างบนอะ โอ้ฉีดข้างบนอะโอ้นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ นู่นนู่นนู่นด้วยนู่นด้วยนู่นด้วยโอ้นู่นฉีดฉีดแกะกระวัวนู่นด้วยลูกนู่นน่ะต้นที่มีแกะกระวัวน่ะ น่ะ เห็นเปล่าแกะกับวัวเปล่า ฉีดเปล่า โอ้ฉีดถึงเปล่า อ๋ออ่าไม่ถึงใช่ไหมอ่าอ่านี่ ทำไม่ถึงทำไม่ถึงนี่ ต้องหมุนอะไรนี่อ่ะฉีดไหมสิ โอ้ นู่น แกะกับวัวลูก แกะกับวัวเห็นเปล่าแกะกับวัว นู่นน่ะ ซ้ายมือ หันทางซ้ายนู่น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  นู่นอุ้ยนู่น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 เห็นเปล่าแกะกับวัวข้างบนเห็นเปล่า โอ้ วาย เฮ้ยเฮ้ย ครับ น้องกำลังรดน้ำต้นไม้ครับ หาย <laughs> น้องกำลังซนเลย โอ้ เห็นเปล่าพี่พีทเห็นแล้วกวินกำลังซน โอ้ โอ้ น้องกำลังซนเลยเนี่ย โอ้